โย่ตรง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 สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาในเกม World of Tanks นะผมก็จะมาปั่นรถจีนเป็นคลิปที่สองนั่นเอง เย้ จริงๆแล้วผมอัดต่อกันนะครับนะ เพราะว่าอะไรตัวเร่งผมยังไม่หมดนั่นเอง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 มันน่าเสียดายนะครับมา เดี๋ยวเรามากดกันเลยนะครับนะ ก็คลิปที่แล้วนะผมทำไปได้เหลือประมาณหมื่นกว่าไหมประสบการณ์นะประมาณหมื่นหกนะครับก็ เดี๋ยวคลิปนี้นะจะพยายามให้มันชนะนะครับนะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้เท่าไหร่เนาะไปขอยิ่งยังต่ำประมาณ สองพัน แล้วกันนะครับ มันจะได้ใช้คูณคุ้มๆหน่อยเนาะ ก็คูณผมเหลือกี่ครั้งนะ ดูยังไงนะ ดูงี้ไหม คูณผมเหลือสามครั้งนะครับนะ โอเค มา ลุยนะครับผม โอ้เจอห้องแล้วตรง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  Your Chinese food is ready อ๋อ you got รถถังจีน tier แปด ไอ้ยา ปืนศูนย์จุดสี่สี่ไอ้ยา เออ อันนี้ก็เป็นฐานอยู่ตรงกลางแล้วเป็นฐานส่วนรวมนั่นเองนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ อืมเล่นตรงไหนดีนะ มันเป็นห้อง tier แปดล้วนนะครับ ฉะนั้นผมก็จะไป ตรงนี้แล้วกันนะ ประมาณนั้นนะครับผม เขาเรียกว่าอะไรนะ เรือ เรือจม เอ้ย <laughs> เรือจมอะไรวะเรือบินนะครับนะ
白い空が好きなんだ。
เออเขาเรียกว่าเรือบินนะครับ
どこまでだって
ใช่ไหม
飛べそうな気がするから。
ใช่แหละนะ เรือบินนะจ๊ะ <laughs> Let's go เทอร์โบดีกว่านะ ใช้ซะบ้างนะเขาอุตส่าห์ให้มานะ
おお、これなんだ。
โอ้โหลดเสร็จแล้วนะครับ เทอร์โบเนี่ยของจริงนะครับนะสำหรับรถสายจีนนะไอ้ปืนเนี่ยของแถมนะ ปืนแม่งมีกระบอกเดียวนะ ซื้อรถมาคุณได้ปืนแถมมาเลยนะ แต่เทอร์โบคุณต้องไปวิจัยอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ฮ่า แหมรถแรกแจกแถมด้วยปืนกันเลยทีเดียวนะครับนะ สายอื่นมันมีจุดขายด้วยปืนเนาะ ปืนหลายกระบอกครับอย่างเยอรมันโซเวียตเนี้ยโอ้โห ปืนประมาณ สามสี่ กระบอกนะครับนะ รถจีนเหรอ ฮ่าฮ่ากระบอกเดียวเอาไปเลย ศูนย์จุดสี่สี่ โอ้ yeah you got everything <laughs> โอ้ yeah <laughs> ทำอะไรดีวะ โอ้โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ นี่คุณ <laughs> คุณซวยขนาดนี้เลยเหรอครับ คุณทียี่สิบห้าครับ คุณเป็นยานพิฆาตแต่คุณเป็นแนวหน้าขนาดนั้นเลยเหรอ นะ โอ้ย ไม่เป็นไรครับนะ ถือว่ามันเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับเกม World of Tank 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 บลายแม่งเลยไหมนะ ผมรู้ว่าจอนเขาอยู่ฝั่งนู้นนะ ผมเห็นลายกระสุนเมื่อกี้ ผมจะบลายไปตรงนี้นะ เผื่อมันจะมียานพิฆาตอยู่นะจ๊ะ โอ้โห หายเงียบอย่างนี้โดนแน่นอนนะ โดนร้อยเปอร์เซ็นต์ผมบอกเลย ไม่จริงอะ่ะ <laughs> มันอาจจะกระสุนไปตกด้านหลังแล้วผมไม่เห็นก็ได้นะครับ ไปอยู่ไหนดีวะนะ ไปตุ๋ยดีไหม โอ้ไทเกอร์สองครับ โอ้มัน tier แปดแล้วผมไม่เล่นเขาเนี่ยแหละนะ จะไปเล่นแนวหน้าเลยนะ เพราะปืนเราเนี่ย มันควรจะเล่นแนวหน้าอยู่แล้ว โอ้โหคูโบล่าโคตรเล็กเลย จะไปยิงยังไงเราไอ้หนู ไอ้หนูโอ้มาแค่นี้ลุงจะยิงยังไงอะลูกเอ้ย โอ้โห มาเดี๋ยววะฮะ เฮ้ยเชฟเชฟเชฟโยกโยกโยก มีโยกสลบ อ้าวเหนื่อย ขออนุญาตพักคอบ้างนะเหนื่อย เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้ยิงไม่ได้เลยหนาวว่ะเฮ้ย เพจล่างครับโอ้เย่เอาไปสิ love you <laughs> fuck you <laughs> โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณไม่กลัวผมเลยเหรอผมเป็นรถถังจีนนะ ถ้าคุณออกมาขนาดนี้เนี่ยผมก็ยินดีจะโอ้ ก็มาดิวะฮะสกูด้าเหรอคิดว่าเจ๋งเหรอ มาดิ กลัวดิมากลัวเหรอ อะไรอะไร อย่าให้เก่งนะถ้าเก่งกว่านี้เนี่ยจะไปล้วงแล้วนะห้าสามทีพีน่ะ แต่พอดีผมไม่เก่งไงเฮ้ยคูโบล่า โอ้โหเต็มดินเลย <laughs> ทำไมกระสุนมันไม่ใช่ไอ้จุดที่มันผมเล็งเลยนะกระสุนมันคนละที่กับที่ผมเล็งเลยอะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> สโกดาเข้าไปสองนัดนะครับแล้วคือจริงเนี่ย เรา สู้เขาไม่ไหวเนาะผมไม่อยากจะไป side scrape เพราะว่ารถคันเนี้ยมันทำ side scrape ไม่ได้นะครับมันจะมีจุดอ่อนตรงไอ้ด้านข้างเนาะมันจะเป็นสามเหลี่ยมนะเขายิงได้อยู่แล้วนะจ๊ะ แต่ผมก็จะออกไปเพราะผมจะยิงยังไงเล่า อืมสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นยังไงล่ะจุกไหมล่ะ เข้ากลางกระบาลไปเขาเรียกว่าอะไรนะเออสันคอเอ้ยไม่ใช่โหนกหัวเอ้ย ผมใช้คำพูดไม่ถูกนะไททอยเออไททอยครับนะเป็นไงล่ะเข้ากลางไททอยไปเลยนะเจ็บไหมล่ะจ๊ะหืมมาสิสองนัดเหรอสองนัดก็ไม่เฟี้ยวเท่าหนึ่งนัดของรถจีนหรอกนะจ๊ะมันแรงนะจ๊ะปืนมาสี่ร้อยเลยนะ สี่ร้อยยี่สิบนี่น่าจะมากสุดแล้วถ้าไม่รวมปืนระเบิดของไอ้รถถังหนักสายญี่ปุ่นนะครับนะ ไอ้พวกโอนิโอนิจังน่ะนะ นะครับปืนเราเนี่ยก็ใช้เล่นนะ คิดว่าจะโยกหลบเหรอ ฮะยังไงเราก็ยิงโดนอยู่ดี คอยดูนะ <laughs> โอ้น่าจะตายหาแล้วนะโดนเพื่อนยิงโอ้ย มาเดี๋ยววะ เราควรจะไปล้วงไหม ผมมีความคิดนะครับว่าผมเนี่ยจะไปล้วงไทเกอร์สองนะจ๊ะ ถ้าไอ้เจ้า ที ห้าหก เขาตายไปแล้วนะครับแต่ อืม ไปดีไหมวะ ใครเห็นผมวะ มันมียานพิฆาตข้างหลังหรือมันมีแค่คันเดียวนะเฮ้ย มาดิโอ้โห ผมยิงโดนนะแต่มันไม่เข้านะครับไม่เป็นไรมันหนาเนาะปืนเราก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับเจาะก็ไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้นนะจ๊ะ มาดิวะ คิดว่าเก่งคิดว่าเจ๋งนะของ มาดิ เก่งเหรอ <laughs> ยิงรอดตรงนี้ได้ไหมวะ <laughs> ไม่น่าได้แล้วมันติดซากนะฮะ ไอ้ยาแปดต่อหกหรอ ผมควรจะไปช่วยเพื่อนฝั่งนู้นไหมวะ นะ ช่วยก็ได้นะ ผมอาจจะพูดมากนิดนึงนะ ขออภัยจริงๆนะ ผมเป็นคนที่ พูดไม่เก่งนะครับนะ อะไรวะ โคตรขัดแย้งเลย เป็นคนพูดไม่เก่งแต่พูดมาก อะไรวะฮะ อะไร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 ของผมเนี่ยนะ เฮ้ย มาดิ มาดิ มาดิ
ピロピルル
ยิงยิงเข้าได้ยังไงวะ ผมยิงมั่วนะเมื่อกี้ <laughs> โคตรเจ๋งอะปืนจีนแม่งมหัศจรรย์เว้ย <laughs> มหัศจรรย์ Wonderland มากเลยนะครับนะสำหรับปืนประเทศจีนนะคุณแม่งโคตรมหัศจรรย์ Wonderland มาดิวะ อะไรติดอะไรติดซาก มาดิ คุณอยากเจอของมหัศจรรย์ Wonderland เล่นงานไหมล่ะฮะ คุณรู้จักเทอร์โบไหม เทอร์โบน่ะ ตายห่าแล้วถอยไม่ได้ด้วย ตาย <laughs> เฮ้ย อู้โอ้โหโอ้โหโอ้มันมี เอส ยู อยู่ด้านหลังครับ ผมบล็อกไปได้เจ็ดร้อยครับ โอ้โห เกือบ เกือบจะบ้องขี้อ่ะ โอ้ย จริงๆเลยนะ อ๋อ อะไรเนี่ยนะ แม่ง ทำมุมเก่งขนาดนี้เนี่ย รถไก่อย่างผมคงทำมุมสู้เธอไม่ได้หรอกนะจ๊ะ แม่งโหลดเร็วจังวะ ไม่เอาแล้วไม่สู้ด้วยแล้ว แรงชิบหาย <laughs> แรงจังเลย อีหนู โอ้ย ผมบล็อก เอส ยู ไปได้ไงวะ เจ็ดร้อยโอ้ย
どうぞ。
ก็โอเคแล้วเนาะ ยังไม่ถึง สองพัน นะ แต่ว่า ก็ยิงไปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนาะ มันมี เอส ยู หนึ่งร้อยห้าสิบสอง อยู่ด้านหลังนะ โอ้โห ผมบล็อกไปได้ไงวะ
うるさいだけですよ。
โอ้ย ผมแบบ หน้าสั่นเลยเมื่อกี้ โดนบ้องเข้าไปนะครับนะ ไม่น่าเชื่อแม่งบล็อกได้ด้วยนะจ๊ะ มาดิวะ ฮะ กล้าแลกกับผมไหม กล้าแลกกับผมไหมหึ โอ้ย ผมกล้าแลกครับ ผมบอกเลย แล้วผมก็แลกไปแล้วด้วย ทำให้เลือดผมเนี่ย เหลือแค่นัดเดียวตายแล้วนะ เขาก็เหลือนัดเดียวตายเหมือนกันนะ ถามว่าคุ้มไหม เขาเนี่ยยิงผมไปมากกว่านะ คือยิงเข้าไป เขายิงผมมาสามนัดเนาะ เมื่อกี้นะ ตอนที่ผมอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ ผมยิงเข้าไป ประมาณสามนัดเท่ากันนะ แต่ก็เขาไม่ตายนะครับ แล้ว damage ผมขึ้นมาประมาณ สองพัน เนาะ ก็ถือว่าตรงจุดประสงค์ของเกมนี้นะ ที่ผมอยากจะ damage สองพัน เพื่อจะเอาเข้าประสบการณ์เนาะ ประมาณให้มันได้จำนวนอะนะ ให้มันไม่น่าเกลียดเนาะ ประมาณนั้น ถือว่าผมได้ช่วยทีมแล้ว นะครับ โอเค ตายหาเรียบร้อย คราวนี้ผมจะบุกแล้วนะครับนะ อ้าว หันข้างเหรอ หึ
ピララピ
เหยียบแม่งเลย มาดิ
ルルピルルリルリ。
คิดว่าเก่ง คิดว่าเจ๋งเหรอวะ ฮะ สแนป นี่เป็นไง อืม ขอกินเลยนะ อิตาลีมัส <laughs> เย่ ชนะแล้วแหละนะ
レースがうるさいのですよ。
โอ้กดเทอร์โบเล่นไปหนึ่งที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 ชนะแล้วนะครับ เย่ตรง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  หน่วยรถถังโมเอะ โอ้เย่ เป็นไงอย่างเจ๋งนะครับนะโอ้โหทีมผมยิงไป ห้าพันแปดร้อย นะโคตรเจ๋งเลยคนนี้นะโอ้ขอชมจากใจเลยนะคุณแม่งเก่งมากครับยิงยี่สิบสี่นัดแล้วมันเจาะเข้ายี่สิบเนี่ยคุณเก่งมากเว้ยคุณดูผมนะนะยิงเก้าเข้าหกนะ อันนี้แม่งเกินต้านนะผมบอกเลย <laughs> แต่เลขสวยนะ สองพันสามร้อย เป๊ะๆเลยนะครับนะ ศูนย์ศูนย์กลมๆเลยนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะไม่เสียเงินนะจ๊ะ แถมได้ค่าประสบการณ์มาให้ใช้คูณด้วยนะครับ เป็นไง ตั้ง สี่พันสามร้อย เนี่ยโคตรเจ๋ง you got everything โอ้ผมยิงแท้เจ็บไปตั้งพันสองเนาะ แท้เจ็บยิงไปเท่าไหร่วะ ห้าพันนะครับนะโอ้แม่งเก่งอีกแล้วนะครับนะ โอเคเอาเป็นว่า ชนะใจตัวเองก็พอแล้วนะครับผม มาสักตานึงนะตาต่อไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะใกล้ความจริงแล้วนะ เหลืออีกประมาณ หมื่นสองพัน นะครับนะสำหรับค่าประสบการณ์ไป let's go โอ้หาห้องไว้นี่ เราเจอห้องซะแล้ว เป็นห้อง tier แปดไม่ใช่สิ มันเป็นห้องผสมนะครับอ่า tier แปดแล้วก็ tier เจ็ดนั่นเองมีรถ tier ต่ำด้วยละ เออเล่นตรงไหนดีนะ น่าจะในเมืองแหละนะผมก็คงจะเล่นในเมืองนั่นแหละนะคงไม่ขึ้นไปข้างหน้าตรงนู้นหรอกนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเข้าเมืองกันดีกว่านะครับ โอ้เข้าเมืองกันดีกว่า เข้าเมืองเข้าเมืองเข้าเมือง เข้าเมืองไปหาอนาคต
お兄ちゃん、早く決めないとお姉ちゃんが困ってるよ。
โอ้แย่ หน่วยรถถังโมเอะดีจริงๆเลย
はいはい
อรรถรสการเล่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ยา บางวันผมอาจจะดีดนิดนึงบางวันเสียงผมอาจจะฟังดูง่วงๆฟังดูแบบเหงาๆหงอยๆนะครับนะ อืมผมเป็นคนบ้านะครับ อะไรวะ <laughs> ให้ยา กดอีกรอบครับเทอร์โบ เล่นตรงไหนดีวะ แฮ่ผมรู้แล้วผมจะขึ้นเนินไปแล้วก็ไปหยุมหัวไอ้พวกที่มันอยู่ด้านล่างตรงนั้นนะครับนะ นี่นะครับขึ้นเนินไปผมเชื่อว่าหัวผมหนานะหรือเปล่าวะนะ ฮ่าน่าจะหนาแหละข้างผมมีจูโตนะครับนะ จูโตนะ <laughs> จูโตเลยวะ
ペロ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 。
ไม่โดนวะนะ ผมเจาะเข้าๆนะปืนผมเจาะดีนะเดี๋ยวโดนแน่นะครับ อย่าให้โหลดเสร็จนะนะจูโตครับคุณโอ้โห คุณโดนยิงเยอะจัดเลยนะจูโตมันมีอีเมลด้วยนะจ๊ะก็มาดิวะ
はい、どうぞ。
โดส มันไม่โดนได้ไงวะ ผมว่าผมเล็งดีแล้วนะนะ จริงๆแล้วนะเมื่อกี้มันต้องโดนเว้ยนะ แล้วผมโดนยิงจากไหนวะ ผมโดนยิงตรงไหน โอ้โห โดนยิงคูโบล่านะครับนะ เขายิงโดน ป้อมผมพอดีเลยอะ โอ้โห ตาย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  ผมไม่กล้าออกไปอะไรเงี้ย รู้ว่าเขาเก่ง ช่างแม่งเดจะยิงวอย มาเดี๋ยววะ
ハイペリオンスラッシャー。
เป็นยังไงล่ะ สี่ร้อยไหมล่ะ <laughs> จุกๆไปสิ เซนาวอน เอ เอ็กซ์ อย่าให้ อย่าให้โหลดเซนนะ ออกไปอีกแน่นอน ไม่ต้องกลัว ไอ้หนู ไอ้หนูมาเลย ไอ้หนูเอาไปเลย โอ้โห
ぶちのめしてやる。
โห สุ่มได้ damage น้อยนะ สี่ร้อยยี่สิบ แต่มันสุ่มได้ สามร้อยเก้าสิบ ก็ถือว่าโอเคนะ แลกมา สองร้อยนะครับนะ ได้อยู่ไหมนะ
はい、どうぞ。
<laughs> ยังไงดีล่ะ ผมไม่อยากเสียเลือดมากแล้วนะ กับไอ้พวกนี้เนาะ ผมว่าแม่งเก่งเว้ย แล้วมันมี มันมีสองคันนะ ถ้าผมออกไปแล้วผมเกิดซวยแล้วมันโดนยิงขึ้นมาเนี่ยนะ ผมจะแย่มากเลยนะครับนะ คือการพีคไปรอบเนี้ย มันเป็นการพีคที่โดนเขาเล็งรอไว้แล้วนะครับ เขารู้แล้วว่าผมเนี่ยจะออกมาตรงนี้เนาะ ฉะนั้นเนี่ยนะ ดูสิ ดูหน้าเขาสิ ต้องออกแล้วล่ะนะ แม่ง โอ้โห มึงหนาจังล่ะนะ
ピララピロピルルピルルリルリ。
มันไม่มีจุดอ่อนเลยนะ โอ้โห อีมิลสายสวีเดนที่แบบว่าหัวหนาเนี่ย เล่นแบบนี้คือสู้ไม่ได้แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตามเนี่ย สู้ไม่ได้ครับ ถ้าเกิดไม่ใช่พวกไอ้แจ็ค ไม่ก็ไอ้ ที อาร์ วี นะ ที่มันจ่อเยอะๆ แบบยิงอัดหน้าก็เข้านะ อย่างนั้นนะไม่ไหวนะครับนะ ผมเป็นรถจีนนะครับ รถจีนมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ เอาเป็นว่าไม่ไหวนะครับนะ อยู่เจอมุมนี้เข้าไปนี่คือแบบเกมไม่เดินเลยนะจ๊ะ นะ เนี่ย ตั้งปืนรอผมด้วยนะ ไม่เป็นไรครับ ปล่อยมันแล้วกันนะ ให้เวลามันแก้ไขทุกอย่างนะครับนะ <laughs> พูดเหมือนดีอะนะ <laughs> จริงๆแม่งไม่ดีหรอก <laughs> ให้ยาเขา โอ้โห โอ้ออก โอ้โห เจ็ดศูนย์สาม คุณออก อ้าว เอาเหรอวะฮะ เอาเหรอวะ อย่างนี้ก็ได้ครับ ผมบอกเลย มีโอกาสยิงแล้วเป็นไง ได้พันสองนะครับนะ เก็บป้ายเป้าหมายของเราคือ สองพันห้าร้อย นะครับนะ ประมาณ สองพัน กว่าก็ ก็โอเคแล้วนะ ที่ผมบอกเนาะ ตอนนี้เขาจะตายแล้วนะ ผมควรโหลด เอช อี ไหม เอช อี มันเจาะ หกสิบเอ็ด แล้วนะ ก็ อืม กลัวว่าแม่งยิงโดนหัว damage มันจะประมาณหลักสิบพอดี <laughs> ที่ผมกลัวคือกลัวจะโดนหลักสิบแล้วก็แบบฝั่งนู้นเขาสวนมาประมาณสี่ร้อยเงี้ย อันนี้ผม ผมร้องเลยนะ นะ ผมบอกเลยนะ ผมมาดูแลเจ้าไทเกอร์ tier เจ็ดดีกว่านะ ผมว่า เอ็ก เอ็ม เนี่ยนะ ผมน่าจะยิงเข้านะ สำหรับยานพิฆาตคันนี้หัวกลมๆมา สำหรับใครท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นเจ้ายานพิฆาต เอ็ก เอ็ม คุณจะได้เห็นณบัดนี้ อยู่ไหนวะ โอ้ยคอแห้ง พูดมากแล้วเสียงแหบนะ ขออภัยจริงๆนะครับนะ เฮ้ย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  มาดิวะ โอ้โห ทำไมคุณหนาจังครับ
ピルル
เอ็ก เอ็ม ยิงยังไงวะ ผมยิงไม่เป็น ขออภัยครับนะ <laughs> ผมไม่อยากโหลดลูกทองนะ จริงๆแล้วมันลูกทองเนี่ยนะ มันเจาะเยอะนะ สองร้อยเจ็ดสิบเลยนะ เอ้ย มันยิงเข้าอยู่แล้วนะครับนะ ไออีมงอีมิมอะไรเนี่ย แต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นชายชาติทหารน่ะนะครับ เขาไม่เล่นลูกทองกันเว้ยผู้ชมนะ เออ มันมีแต่คนที่อ่อนแอนะครับที่กดลูกทองนะครับนะ นี่กดแม่งเลยนะ <laughs> หยอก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  ลูกธรรมดาแหละ มันเปลืองนะครับนะ คือปืนมันว่าวเนาะ ผมไม่อยากเอาไปเปลืองกับการยิงแล้วมันโดนหินนะ เออ ยิงแล้วโดนขอบบ้านอะไรเงี้ย แม่งเปลืองเงินนะครับนะ ยิงแล้วมันไม่ได้ damage นะครับ เพราะว่าปืนมันว่าวนั่นเอง อย่าไปกดลูกทองกับปืนที่มันคุ้มๆกว่านี้เนาะ อย่างเช่นพวกยาพิฆาตไม่ก็อะไรที่มันแบบดีๆกว่านี้นะ นะครับนะ ห้าต่อสองนะครับนะ เลือดเราตามนะ เลือดเราหมื่นหนึ่งนะครับนะ เลือดฝั่งนู้นมันแปดพันนะครับ ก็ไม่รู้สิ ยังบอกอะไรไม่ได้นะครับ สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร โอ้โห คุณโดนอะไรไปแปดร้อยหกร้อยน่ะ อ้าว มาดิ มาเหรอ เจ็บนะ เอาโอ้โห
うっさい。余計なお世話だ。
ยิงไม่เข้านะครับ ไม่เป็นไรครับ เราต้องใช้จังหวะนะครับนะ
うるさいだけですよ。
ต้องใช้โอกาสพลิกผัน โอกาสฉวย
はいはい
นี่อย่างนี้ โดนแน่ ผมบอกเลยนัดนี้ไม่พลาด ทำไมมันส้มๆวะ ผมไม่กล้ายิงอะนะ ส้มแบบนี้ก็โดนสินะ <laughs> เป็นไงล่ะ ความชั่วร้ายที่มันคืบคลานเข้าไปในรถถังจีนน่ะ <laughs> เสียวใช่ไหมล่ะฮะ โดนยิงอัดคูโบล่าเข้าไปเต็มๆน่ะ โอ้ นี่มันอะไรล่ะ มันมียานพิฆาตอยู่ฝั่งนู้นเว้ย ผู้ชมครับ ผมรู้เพราะว่า เฮ้ย นี่คุณบลายโดนเหรอ บี แซด ครับ
ペロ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 
บี แซด แม่งบายโดน ผมบายบ้างนะ เผื่อจะโดนบ้าง <laughs> ไม่โดน <laughs> หรือมันโดนวะ แต่เขาไม่ตายวะ เออ คิดในแง่ดีนะ ผมอาจจะบายโดนก็ได้เมื่อกี้ แต่ บี แซด เขาบายทียี่ห้าทับสองโดนนะ เมื่อกี้แม่งโคตรเจ๋ง อ้าว เฮ้ย
はい、どうぞ。
ตายหาละ บี แซด ห้าแปด แม่งยิงไทเกอร์ผมตายไปแล้วนะ ทำไงดีวะ ผมควรทำไงดีวะ เก่งแต่ปากนะครับนะ เล่นไม่เก่งหรอกนะ จริงๆนะ <laughs> ชอบใช่ไหมล่ะ ไอ้รถจีนแบบเนี้ย ชอบเลยล่ะ บอกตรงๆว่า ชอบเลยล่ะ
動かない。
<laughs> รีบยิงนะ เพราะว่าเขาถอยพอดีเนาะ เมื่อกี้เขาโผล่เพจล่างนะครับนะ มันจะเป็นตัวถังมากกว่าเนาะ ไม่ใช่เพจล่างสิ มันเขียวนะเมื่อกี้เนาะ ผมก็เลยรีบยิงนะจ๊ะ ก็ขออภัยอาจจะแบบ
うるさいのですよ。
เฮ้ยแม่งพี่แม่งเล่นกากว่ะ แม่งยิงไม่โดน
ペロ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 
อันนี้คือยิงโดนนะ แต่ว่าเป้าหุบไม่สุดเนาะ แล้วก็โดนสวนมันด้วยนะ ตายหา โอ้ย ผมได้แทงอีกประมาณนัดเดียวเนาะ ผมจะแย่แล้ว โอ้โห เป็นไงล่ะมึง เจ็บไหมล่ะ หึ
これなんだ。
เจ็บไหมล่ะ
ピララピロピルルピルルピル
โดนรถโกงยิงเข้าไปแปดร้อยน่ะ ฟินเปล่า ยิงไงวะ อันแน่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 ยิงไม่เข้าเด้ยิงไม่เข้าเด้ ไป เฮ้ยชึบชึบอีมิวเหรอ ก็มาดิ เล็งอ่ะเล็ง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 โชว์ snipe ให้ดูครับ เป็นไง
ライン
สามร้อยแปดสิบ เฮ้ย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  บี แซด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  เขาเห็นผมแน่เลย ผมลงไม่เสร็จ ขออภัยจริง ฮ่าไปเทอร์โบ ไปช่วยเพื่อนดีกว่านะ เดี๋ยวเพื่อนตายหา
はい、どうぞ。
โอ้ยเพื่อนตายหา เฮ้ย อันแน่ อันแน่ มาที่ มาที่ snap โอ้โหโดนด้วยครับห้า
完了。
damage ก็เอาว่ะ มา แปด เจ็ด หก ขอ ขอเหอะคันนี้ damage ยังไม่ถึงสองพันเลย ขอได้คูณได้ไหม สี่ สาม สอง สอง หนึ่ง เฮ้ย
はいはいはい。
ยิงซ้ำเลย ไม่เป็นไรครับ พันเจ็ดก็ได้นะ ถือว่ายังได้คูณอยู่ ให้มันคุ้มกับค่าประสบการณ์ที่จะได้จากการคูณบัญชีพรีเมียม นะจ๊ะ คนรถถังสุดโมเอะยาว ประจำการแล้วหน้าบัตรนี้ โอ้เย่ได้มาพันสองนะครับนะ เป็นไง <laughs> ความชั่วร้ายที่คืบคลาน ผมเจาะตุ่มคาร์นิวอนไปตั้งสามนัดเก้าร้อยหน่อๆเลยนะ เกือบตายเหมือนกันนะ เกือบไม่รอดแล้วตานี้ ยิงไปถึงสองพันว่ะนะ น่าเสียดายสักตาหนึ่งดีไหม น่าเสียดายจริงนะครับ ไม่เป็นไร ใช้คูณไปเลย ฮาย เท่าไหร่แล้วนะ สี่หมื่นห้าแล้วนะ มันจะได้แล้วเนาะ โอ้ ไปถึงหมื่นเหลืออีกแปดพันนะครับนะ ก็ผมเหนื่อยแล้วนะครับนะ คอแห้งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอพักไว้ก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ